ใกล้เทศกาลแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็จะต้องมีไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์อะหยังหลายอย่างนะเจ้า จนบางคนบอกว่า อุ้ยตายแล้วจะอีน้ำหนักก็ขึ้นกะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เมื่อทุกคนมีตัวช่วยนี่ เลิฟ ตัวนี้คือหยัง วิตามินล็อกหุ่นเจ้า บอกก่อนว่าบ่ใจ้ยาลดน้ำหนักนะคะทุกคน แต่ว่าเขาไปช่วยด้วยดักจับแป้งไขมันน้ำตาลนะเจ้าทุกคน ตัวนี้เป็นใยอาหารที่ละลายในน้ำ ฉะนั้นหน้าที่ของเขาก็คือเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายของเขาเจอน้ำแล้วอาจจะยังให้เกิดการพองตัวในระบบทางเดินอาหารของเขา อย่างเช่นกระเพาะกะลำไส้กะเนาะ เนี่ยให้เขาเนี่ยค่ะมีความอิ่ม เนี่ยให้เขาเนี่ยกินอาหารได้น้อยลงกว่าเดิมนะคะทุกคน แล้วนวัตกรรมที่เขาใจก็คือแอปเปิลฟีนอลแล้วก็โมโลซิล ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ใจในการควบคุมน้ำหนักชื่อดังของโลกเลยนะคะทุกคน ตัวนี้บ่ใจยาลดน้ำหนัก ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องกลัวนะคะที่ว่าเลิกกินตัวนี้แล้วจะเกิดโยโย่เอฟเฟกต์นะคะ เมื่อเฮากินไปแล้วน้ำหนักลดลงตามที่เฮาต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็อาจจะค่อยๆเพลาตัวนี้ลงก็ได้ เพราะว่าข้าเจ้าเภสัชเอ็มเน้นเลยอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยค่ะสามารถลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักของตัวเองให้อยู่ในเกณฑ์ด้วยตัวเองเฮาด้วยตัวของเฮาเองนะคะทุกคน ฉะนั้นนะเจ้าไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้กินแล้วจะเกิดโยโย่เอฟเฟกต์นะเจ้า ตัวนี้ซ้ำไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันตัวอยากให้ร่างกายของเฮาแข็งแรง แล้วก็ไปจัดปรับเซตระบบเกี่ยวกับขับถ่ายใหม่นะคะทุกคน ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกลัวว่าจะอืดท้องแน่นท้อง หรือมีปัญหาผิวแตกผิวย่นผิวแห้งผิวบ่งามหลังจากที่ว่าน้ำหนักลดลงมาแล้วนะคะทุกคน ฉะนั้นก่อนจับมื้อหนักหรือในช่วงเทศกาลมีไว้ทุกคนกินก่อนอาหารประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ แล้วการกินอาหารในมื้อนั้นของคุณก็จะมีความสุข การกินขนมหวานของคุณก็จะไม่กลัวอ้วน เพราะมีตัวเลิฟเข้าไปช่วยยับยั้งแป้งไขมันน้ำตาลค่ะ